ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่สามสิบห้า กรรมฐานยุคห้วยทราย โปรดแม่ชีแก้ว และธุดงค์จังหวัดจันทบุรี หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ธรรมชาตินี้เป็นโลกอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดที่ไว้ใจได้ ตายใจได้ พึ่งเป็นพึ่งตายได้ เหมือนธรรมเหมือนบุญ เหมือนกุศล เพราะฉะนั้น เราจึงให้ได้ทั้งสองอย่าง โลกภายนอกเราก็ไม่ประมาท เมื่ออยู่ในโลกนี้ต้องสร้างอยู่สร้างกิน ให้วิ่งเต้นขวานขวาย โลกภายในคือจิตใจของเราก็มีอาหารเป็นเครื่องดื่มได้แก่บุญแก่กุศล อย่าได้ลืมอาหารทั้งสองประเภทนี้ คืออาหารเป็นเครื่องดื่มของใจ เป็นเครื่องทรงของใจ เป็นเครื่องรักษาใจ เป็นเครื่องพยุงใจ ได้แก่บุญกุศล อย่าลืมทำ ทำไปเรื่อยๆ ข้างนอกได้แก่ร่างกายของเราได้อาศัยอะไร เราก็วิ่งเต้นขวานขวาย ให้ได้อาศัยทั้งสองอย่างนี้ ให้ได้พยายามมีความดีสม่ำเสมอกัน ไม่ประมาททางใดทางหนึ่ง เราอยู่ในโลกนี้ก็ยังรื่นเริงบันเทิง เราไปโลกหน้าเราก็เป็นสุขสบาย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่านในพรรษาที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในขณะที่องค์ท่านจำพรรษาที่วัดห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารเอาไว้ว่า เราออกจากหนองผือแล้ว เราก็ไปห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร หมู่เพื่อนก็ติดตามไปด้วยตั้งมากมาย ไปอยู่ที่นั่นถึงสี่ปี พระเณรก็มากอยู่อย่างนั้นละ อยู่ตามบ้านเล็กบ้านน้อยเหมือนกัน สำนักเราจริงๆอยู่ประมาณสิบกว่าองค์ ไม่มากนัก ข้อความบทนี้ได้บันทึกจากหนังสือหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระผู้มากล้นด้วยบุญบารมีตอนหนึ่งว่า ท่านอาจารย์มหาบัวท่านอยู่ในวัยหนุ่มร่างกายแข็งแรงปราดเปรียวทำความเพียรเป็นแบบอย่างในทุกอิริยาบถเป็นที่พึ่งอันมั่นคงของพระเณรเหมือนอย่างที่ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งลาก่อนปีที่องค์ท่านจะนิพพานว่า เมื่อเราตายให้หมู่เพื่อนพึ่งพระมหาบัว ท่านเข้มงวดกวดขันกับพระเณรที่ไปปฏิบัติกับท่านมาก ยามค่ำคืนท่านจะเดินตรวจพระเณรในวัดโดยไม่ใช้ไฟฉายตรวจดูว่ารูปไหนทำความเพียรเจริญสมาธิภาวนารูปไหนไม่ทำความเพียรแผดเผากิเลส ถ้ามองเห็นจุดไฟอยู่ท่านจะไม่เดินเข้าไปถ้ารูปใดดับไฟท่านจะเดินเข้าไปใต้ถุนกุฏิเงียบๆแล้วฟังเสียงว่านอนหรือว่าปฏิบัติสมาธิภาวนาเพราะถ้านอนหลับเสียงหายใจจะดังแรงแผ่วออกมาเพราะบรรยากาศยามค่ำคืนเงียบสงัด ในสมัยนั้นสมถะสันโดษมากกระโถนใช้กระบอกไม้ไผ่ เสนาสนกุฏิกั้นด้วยใบตองและฟาง แม้กุฏิท่านพระอาจารย์มหาบัวเองก็ยังเป็นฟากมุงด้วยหญ้าคาประตูหน้าต่างทำเป็นงวงฝาแถบตองผลักไปมาหรือเวิกออกแล้วก็ค้ำเอา ข้อปฏิบัติที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนถือเคร่งครัดในยุคนั้นคือปฏิบัติอย่างหยาบๆห้ามนอนก่อนสี่ทุ่มถ้าใครนอนก่อนสี่ทุ่มต้องตื่นขึ้นมาทำความเพียรก่อนตีสี่ถ้าผิดจากนี้ได้ตักเตือนถึงสามครั้งถ้าทำไม่ได้ท่านจะไล่หนีจากวัดในทันที พระกรรมฐานยุคห้วยทรายโดยท่านอาจารย์มหาบัวเป็นผู้นำ ปฏิปทาถอดแบบมาจากท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตยุคหนองผือทุกอย่างท่านตีและเข็นพระเณรโดยไม่เห็นแก่หน้าภาคเพียรเป็นอย่างมากวันคืนที่ผ่านไปล้วนแต่ประกอบจิตภาวนาในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนประกอบความภาคเพียรด้วยสติปัญญาตลอด มองไปทางด้านใดเห็นแต่พระเณรต่างเร่งความเพียรเหมือนว่าจะสิ้นกิเลสกันไปในวันนี้หมดทุกคน กิริยาแห่งความขี้เกียจขี้คร้านไม่มีให้เห็นทุกรูปทุกนามต่างก็เร่งความเพียรเหมือนจะสิ้นกิเลสในวันนี้หรือพรุ่งนี้ เรื่องอาหารการขบฉันชาวบ้านเขามีอะไรเขาก็ถวายตามมีตามเกิดอย่างเช่นกบเขียดเพียงตัวเดียวแบ่งใส่บาตรพระเณรได้ถึงสี่รูป มะเขือลูกเดียวเขาจะแบ่งใส่บาตรพระเณรได้ถึงสี่รูป ในยามแห้งแล้งน้ำในบ่อก็เหือดแห้งต้องเดินไปตักถึงสามกิโลเมตรน้ำปานะก็ได้อาศัยแก่นไม้รากไม้ตามธรรมชาติให้เณรนำมาต้มให้ฉัน นานๆทีจะมีน้ำอ้อยสักก้อนหนึ่ง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่านและประวัติในตอนนี้ได้ถูกบันทึกจากหนังสือพระธุตังคเจดีย์เจดีย์แห่งพระอรหันต์ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ นั่งภาวนาได้เกิดนิมิตเห็นว่ามีเดือนตกลงมาที่วัดป่าบ้านห้วยทราย จากนั้นดวงดาวที่ล้อมรอบก็ตกลงมาด้วยคุณแม่ชีก็ได้พยากรณ์ว่าจะมีครูบาอาจารย์องค์สำคัญและพระสงฆ์ไม่ต่ำกว่าสิบรูปมาที่บ้านห้วยทราย ต่อมาไม่นานหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนก็ได้เดินธุดงค์นำพระธุดงค์ได้แก่หลวงปู่สิงห์ทองหลวงปู่เพียรหลวงปู่บุญเพ็งเป็นต้นก็ได้เดินทางมาที่วัดบ้านห้วยทรายจริงๆดังที่แม่ชีแก้วนิมิตเอาไว้ ทำให้ท่านเกิดความปิติยินดีเป็นอย่างมากเพราะจะได้พบอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนท่านดังที่หลวงปู่มั่นได้บอกเอาไว้ ในเวลานั้นนับได้ว่าเป็นมงคลการอีกสมัยหนึ่งของชาวบ้านห้วยทราย หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน สามารถสอนและสยบจิตและพลิกจิตคุณแม่ชีแก้วได้ที่ถ้ำนกแอ่น หัวเขาบ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารในบทธรรมที่ว่า ห้ามส่งจิตออกรู้ข้างนอกให้ย้อนจิตเข้ามาพิจารณาข้างใน ตอนแรกคุณแม่ไม่ยอมทำตามหลวงตาก็เลยตะเพิดลงจากภูเขาทุกครั้ง ในที่สุดคุณแม่ได้คิดว่า เราเคารพนับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วทำไมเราจะไม่เชื่อท่านนั่นแสดงว่าเราใช้ไม่ได้ จากนั้นต่อมาคุณแม่ชีแก้วได้ทำความเพียรภาวนาอย่างหนักไม่ยอมส่งกระแสจิตออกรู้ข้างนอกเดินจงกรมตลอดคืนจนรู้สึกเหนื่อยจึงได้นั่งพักที่แคร่ใต้ต้นพยอมแล้วเอนตัวลงนอนคิดว่าจะขอพักสักครู่แล้วจึงจะออกไปนึ่งข้าวก็รู้สึกว่ามีเสียงครืนครืนเหมือนฟ้าผ่าแคร่ที่นอนอยู่หักลง และมีเสียงผุดขึ้นมาว่าขีนาชาติสิ้นชาติแล้วคุณแม่ชีแก้วน้ำตาไหลพรากด้วยความตื้นตันใจถึงคราวประหารกิเลสในวันศุกร์แรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ขณะนั้นคุณแม่ชีแก้วมีอายุได้ห้าสิบเอ็ดปี ในเรื่องนี้พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าไว้หลายครั้งหลายหนว่า ผู้เฒ่าแม่แก้วอัฐิกลายเป็นพระธาตุแล้วผู้เฒ่านี้ถ้าพูดตามหลักความจริงก็ผ่านสิ้นกิเลสมาหลายปีแล้วถ้าจะไม่ผิดเราว่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โน่นนานมาเท่าไหร่แล้ว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่าน ในขณะที่ไปธุดงค์จังหวัดจันทบุรีเอาไว้ว่า เราขโมยหนีจากหมู่เพื่อนจากห้วยทรายมุกดาหารมายังจังหวัดจันทบุรีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มาหลบภาวนาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งเมื่อเรามาถึงแล้วก็บอกท่านพระอาจารย์เฟื่องโชติโกว่าผมไม่ไปฉันที่ไหนๆขออย่าให้ผมเกี่ยวข้องกับอะไรต่างๆส่วนเรื่องการนิมนต์ออกไปฉันที่นั่นที่นี่ตามงานต่างๆขออย่าให้ผมเกี่ยวข้องเลยผมมาพักผ่อนมาภาวนาสบายๆของผมต่างหากเล่า ในตอนนั้นพระวัดป่าคลองกุ้งก็ไม่มากวัดยังเป็นป่าเป็นดงส่วนเรื่องการบิณฑบาตก็บิณฑบาตกับชาวสวนที่อยู่ในถิ่นแถวนั้นไม่ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมือง อาจารย์เฟื่องท่านก็พาเราไปบิณฑบาตตามบ้านตามสวนส่วนพวกพระเข้าไปบิณฑบาตในเมือง เรากับอาจารย์เฟื่องเคยอยู่ด้วยกันที่วัดป่าบ้านหนองผือจังหวัดสกลนคร อาจารย์เจี๊ยกับเราก็เคยอยู่ด้วยกันที่วัดป่าบ้านโคกนามนจังหวัดสกลนคร จำพรรษาด้วยกันที่นั่นก็เลยคุ้นกันมาตั้งแต่อยู่ร่วมสมัยหลวงปู่มั่นโน้น เพราะฉะนั้นเราถึงมาหลบซ่อนตัวอยู่ทางจังหวัดจันทบุรีนี้เพราะเราทราบแล้วว่าอาจารย์เจี๊ยจุนโดกับอาจารย์เฟื่องโชติโก ท่านอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนี้เรากับท่านทั้งสองคุ้นกันมานานมาก เราได้จากหมู่เพื่อนมาหลบอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเนื่องจากหมู่เพื่อนรุมตั้งแต่สมัยพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นมรณภาพลง รุมมากจนกระทั่งไปไม่ได้ว่างั้นเถอะ เราจึงได้เกี่ยวกับหมู่กับเพื่อนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา คือตั้งแต่ปีหลวงปู่มั่นมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถวายเพลิงท่านปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ หมู่เพื่อนวิ่งตามเราไปไหนตามเกาะอยู่ตลอดเวลา พออยู่จันทบุรีพอสมควรแล้วเราจึงย้อนกลับห้วยทราย จังหวัดมุกดาหารตามเดิม